ครับ เวลานี้ก็คงไม่พ้นครับ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องบุคคลก็หมายถึง โดยที่ผู้ที่พูดนั้นเนี่ยไม่รักษาสัญญานะครับ
ครับ
ในความหมายเนี่ยนะครับคำว่าตระบัดสัตย์เนี่ยถ้าไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการให้คำมั่นสัญญานั้นมีความสำคัญมากใช่ไหมอาจารย์ครับ
ครับ เป็นงานหลักทั้งหลายแหล่จะต้องอาศัยความจริงใจ
ครับ
ไม่ว่าธุรกิจการค้าไม่ว่าธุรกิจราชการการเมืองนะครับ
ครับ
ทุกวงการน่ะ ความสัตย์ซื่อนี่ สมัยก่อนเราเคยได้ยินเสมอ
ครับ
อ่า ถ้าหากมีการซื่อสัตย์นี่จะทำให้ทำอะไรก็จะมีผลใน นักการเมืองทั้งหลายแหล่ก็ตาม
ส่ง
ถ้าท่านต้องการจะเล่นการเมืองในลักษณะที่เป็นนักการเมืองที่ดีนั่นนะ สัจจะนี่สำคัญ
ครับ
สัตยะนี่ก็สำคัญ อันเดียวกัน
ครับ
สัจจะสัตยะ มีอายุมาถึงตอนนี้นี่ การเมืองของเรานี่ มันก็แปลกนะ มันก็มีลุ่มๆดอนๆ แต่ตอนนี้เราก็จะไม่พูดในเรื่องที่ว่าอะไรผิดอะไรถูกละ เพราะว่ามันอยู่ระหว่างการสับสน เพราะฉะนั้นทุกท่านก็ควรจะได้ฟัง แล้วก็ไตร่ตรองตรึกตรอง นี่คือมีตรรกะในการที่จะฟังเพื่อมีเหตุมีผลอย่างไร
ครับอย่าว่าแต่นักการเมืองเลยนะครับในฐานะที่ผมเป็นสินแสเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของความจริงนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราต้องยืนอยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริงทั้งสิ้นเพราะนั้น
ครับ
เรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับจะสร้างความหลงผิดให้กับคนเนี่ยเราจะไม่ทำเด็ดขาดเพราะเรื่องของสัจจะเนี่ยนะครับหรือจะเป็นสัตยาบันที่เราจะจำเป็นจะ มันจะส่งผลไปถึงคนรอบข้างลูกหลานนะครับวงตระ ไม่สามารถดำเนิน
นี่ก็คือการทำ สมัยก่อนนั้นน่ะคำนี้เป็นคำที่เป็นลบมากๆเลยนะคำว่าตระบัดนี่คือยักยอกการยักยอกทรัพย์ก็ดีการคดโกงเรื่องทรัพย์สินต่างๆนี้สมัยก่อนนี่อย่างการเรียกว่าตระบัดสินคือหมายว่าสินทรัพย์นี่แหละสมัยก่อนก็ถือว่าเป็นการผิดเพราะว่ามีการยักยอกทรัพย์แต่ตอนนี้เราจะเห็นว่าคำว่าตระบัดนั้นมาผสมเป็นคำ นำคำเหล่านี้มาผสมกันนี้กลายเป็นว่าทำให้สัตยะที่ว่านี้มาคำหน้าเป็นตระบัดกลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีด้วยกันเลย
ครับ
คนตระบัดสัตย์นี่ก็หมายความถึง เขาเรียกว่าซื่อกินไม่หมด
คดกินไม่นาน
เออคดกินไม่นานเพราะฉะนั้นเมื่อมีความซื่อสัตย์สุจริตเราจะเห็นว่าคนคนนี้คบได้นะครับเพราะฉะนั้นการเงินการทองต่างๆการค้าเศรษฐกิจต่างๆอาศัยการ เพราะฉะนั้นถ้ามีความซื่อสัตย์สุจริตการหมุนเงินหรือการทำอะไรต่างๆการลงทุนก็คล่องตัวเพราะขณะนี้ก็เศรษฐกิจกำลังแย่ถ้าว่าท่าน
ไปนะครับเพราะว่ามีความจำเป็นในสิ่งที่ตัวเองนั้นเนี่ยจะต้องสูญเสียหรือว่ากระทบกับความเดือดร้อนอันนี้อ้างอิงได้ไหมครับ
การอ้างอย่างนี้ก็เป็นการอ้าง มีอำนาจเหนือกว่าก็ตามแหละที่บังคับหรืออาจจะมีเหตุอื่นใด อันที่สองคือเหตุที่ว่าไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้เรียกว่าจะจงตรอกก็ได้นะ หรือจะโกงกันก็โกงกันดื้อๆสัจจะที่วางไว้หรือจะทำสัญญาอะไรต่างๆคือสัจจะนี่คือว่าจะทำอะไรก็ให้มันตรงกับสัญญา เป็นคนตรงต้องจริงใจ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าสัตยะนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้กระบวนการต่างๆที่เราเป็นสังคมที่ต้องคบค้าสมาคมกันอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็ตามสัจจะนี่จะเป็นเครื่องผูกพัน ให้กลุ่มนั้นๆอยู่ยืนยงคงได้เจริญก้าวหน้าไม่ว่าการงานหรือว่าการร่วมกิจการกัน เพราะฉะนั้นในกลุ่มใดก็แล้วแต่ถ้ามีคนใด การตระบัดสัตย์นี่เป็นกรรมอย่างหนึ่งที่แรงมากๆขอให้เราทุกคนได้ฟังเรื่องนี้แล้วก็ถือว่าเราเป็นชาวพุทธเราก็ต้องมีธรรมะนะฮะแต่อีกอย่างหนึ่งก็อยากจะเรียนว่าคำใดก็แล้วแต่ในภาษาไทยนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงตามยุคตามสมัย ฝูงหรือของใน
เมื่อมันเป็นบรรทัดฐาน สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นบรรทัดฐานแล้วก็ปฏิบัติตาม
เออซินแสจะพูดถึงเรื่องว่าไอ้รู้เท่าไม่ถึงการใช่ไหมเนี่ย
ก็อันนี้ก็เป็นเป็น
<laughs> นี่ คือจะอ้างอย่างนั้นได้ไหมเออ
อันนี้ผมว่าเพราะว่าเด็กๆเยาวชนเนี่ยในปัจจุบันนี้นะครับก็ไม่เข้าใจความลึกซึ้งของคำคำนี้แต่ว่าในของผู้ใหญ่เนี่ยก็สามารถแยกแยะได้
อาจจะไม่เข้าใจอืม ครับ
นะครับบางครั้งเนี่ยก็บอกต้องจำเป็นต้องเปลี่ยนนะเพื่อตามสถานการณ์ นะอันนี้สำคัญมาก เอ่อให้คำมั่นสัญญาชาวต่างชาติเขาก็ไม่เชื่อถือนะ
ถูกต้องครับถึงมาถึงประเทศชาติของเราเอง
ครับ ใช่ครับอันนั้น
เสื่อมเสีย
อันนั้นก็เรียกว่ากระทบยาวเลยนะ
ครับ
ต่อไปก็ความไม่เชื่อถือเนี่ยมันก็จะทำให้คนผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยก็ต้องพลอยเขาเรียกว่าเดือดร้อนลำบากไปด้วยนะครับหรืออาจจะทำกันได้แต่ว่าเงื่อนไขต่างๆอาจจะเอ่อลำบากขึ้นใช่ไหม
ครับผม
ครับเพราะฉะนั้น จะบิดพลิ้วนะฮะตบัดสัตว์สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับก็ต้องดูว่าความเป็นไปได้เนี่ยนะครับอย่าคิดว่าจำเป็นนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้คำว่าจำเป็นเนี่ยมัน ผลที่ดีนะตามเจตนาของเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ความอดทนนี่เป็นพื้นฐานของความสำเร็จทุกอย่างเลยครับเพราะเกิดเป็นมนุษย์ที่ในระดับใดก็แล้วแต่ในระดับสูงต่ำดำขาวแล้วแต่จะเป็นชนชาติไหนกลุ่มไหนก็ตาม
ครับ
ถ้าขาดความอดอดทนแล้วความเป็นปึกแผ่นของชุมชนก็ดีของครอบครัวก็ดีก็จะไม่เป็นความสำเร็จในการที่จะทำกิจการนั้นๆเพราะฉะนั้นบางอย่างนี่ต้องใช้ความอดทนสูง
ครับ
ไอ้บางเรื่องเราจะเห็นว่าไอ้เรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศโดยเฉพาะประเทศในเอเชียของเราเนี่ยโดยเฉพาะตะวันออกเฉียงใต้อย่างไทยลาวเขมรเวียดนามเรื่องพวกนี้พม่า เราอยู่ในถิ่นที่เรียกว่าอยู่ใน
เขตมรสุม
เขตมรสุมที่มีไอ้ความอุดมสมบูรณ์ของน้ำ <laughs> บางครั้งอุดมสมบูรณ์เกินไปนะ
ครับ
ดินก็ดีนะปลูกอะไรก็สำเร็จอะไรต่างๆนี้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์ต่อต่อของประเทศที่ผู้ที่อยู่อาศัยก็เป็นว่าเป็นกุศลเหมือนกันนะครับเป็นผลดีต่อการที่ดำรงชีพ แต่ถ้าหากว่าขาดความอดทนมันก็จะทำงานอะไรไม่สำเร็จเพราะเราจะเห็นว่าเมื่อ จะเลี้ยงสัตว์อะไรต่างๆก็อยู่ที่การที่จะมีความอดทนต่อไอ้ดินฟ้าอากาศอดทนต่อสิ่งแวดล้อมอดทนต่อบุคลากรบุคคลต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเองก็มีเรื่องที่จะต้องมีปัญหากันทั้งสิ้น คำว่ามนุษย์อยู่ในสังคมนี่ปัญหาต้องมีแต่มีแล้วต้องการการแก้ที่ถูกต้อง เพราะวันก่อนที่เราพูดถึงเรื่องไอ้ที่เราพูดคราวที่แล้ว
อ๋อดันทุลัง
ดันทุลังถูลู่ถูกังเนี่ยผมใช้คำนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันชัดถูลู่ถูกังดันทุลังนั่นเองแต่ดันมากๆจนกระทั่งถูลู่ถูกัง
ครับ ครับ
นะครับอดทนอย่างที่ว่าเมื่อทำแล้วก็สำเร็จ ก็มีการวางแผนเหมือนกันเพราะฉะนั้นความอดทนนี้จึงเป็นประโยชน์อันหนึ่งในความสำเร็จไม่ว่าจะเรื่องธรรมะหรือว่าสำเร็จในกิจการงาน
ครับ
มันขอฝากไว้ด้วยครับว่าเราต้องมีความอดทนและอดทนต่อสิ่งชั่วร้ายอดทนต่อบาปกรรมทั้งหลายเราไม่ควรทำ
ครับ
นะเราต้องอดทนอดทนที่ไม่ทำนะครับแต่ต้องอดทนที่จะทำในสิ่งที่ดีนะครับ
วันนี้เนี่ยนะครับคำว่าตบัดสัตว์นั้นเนี่ยนะครับก็อยู่ในยุคที่กำลังจะตั้งรัฐบาลใหม่นะฮะก็ยังไงก็แล้วแต่ก็อยากให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ยนะครับพยายามสร้างบรรทัดฐานที่ดีนะครับไม่ใช่อ้างเอาความที่เรียกว่าจำเป็นขึ้นมานะครับเพราะว่าสิ่งที่ทำไปถ้าผิดพลาดไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นประวัติศาสตร์นะฮะแล้วก็จารึกไปยาวไกลเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นความดีต่างๆก็ควรจะรักษาไว้อะไรต่างๆที่ไม่ดีนะครับโดยเฉพาะในยุคนี้นะครับเยาวชนมีบทบาทเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็จะต้องสร้างความเข้าใจให้ถ่องแท้และให้เขาเนี่ยนะครับได้เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเราจะช้าหน่อยนะครับว่าจำเป็นยังไงก็ต้องบอกนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความเป็นไปไม่ใช่เพื่อเอาแต่อารมณ์นะครับความต้องการนะฮะสนองตอบตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นความอดทนก็มีเงื่อนไขของมันอยู่นะครับก็ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยนะครับก็ใช้ความอดทนนะเป็นที่ตั้งนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคนจีนเนี่ยเขาถึงบอกว่าถ้าอดทนนะอดทนนะไม่ว่าลูกสะใภ้อะไรต่างๆหรือลูกชายเวลาลำบากเนี่ยการค้าให้อดทนนะอดทน
ครับ ครับ เออ อืม
คำคำนี้ใช้มามานานแล้วก็ได้ผล ดีนะเพราะว่าสิ่งดีๆบางครั้งก็ต้องรอหน่อยนะฮะไม่ใช่ว่าจะได้ดังใจนะครับ
ครับ
เราก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยนะครับก็เรียกว่าสรรพสิ่งเนี่ยในบนโลกใบนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนแล้วก็มีเงื่อนไขเหตุแห่งการเกิดทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
เหตุแห่งความสำเร็จมันก็มีสาเหตุนะครับแห่งการที่จะพบพบความสำเร็จได้เช่นกันครับ
ความจริงแล้วเราก็ปลูกฝังเรื่องความซื่อสัตย์มาตั้งแต่เด็กๆอันนี้เป็นประโยชน์เหมือนกันอย่างเรื่องของการเรียนลูกเสือ จะเห็นว่าหน้าหมวกหรือว่าตรงเข็มขัดเขาจะมีคำขวัญไว้นะครับท่านคงจะจะจำได้นะครับเสียชีพอย่าเสียสัตย์เห็นไหมครับคือหมายว่าสัตย์ชื่อซื่อนี่นะมันมีความสำคัญมากกว่าชีวิตของเราด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นชีวิตของเราจะอยู่ได้ในสังคมก็ต้องอาศัยหนึ่งมีเกียรติไหมอยู่แล้วมีประโยชน์ต่อตัวเราเองต่อครอบครัวต่อสังคมไหมต่อชาติบ้านเมืองในต่อในที่สุดแล้วนอกจากนั้นแล้วเมื่อเราทำอะไรดีขึ้นมาสิ่งเหล่านี้ก็จะตอบสนองสิ่งที่ดีถ้าทำอะไรไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีก็จะมาตอบสนองนี่เป็นกฎธรรมชาติ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นขอฝากท่านทุกท่านด้วยเราอยู่กับธรรมชาติเราควรจะได้ให้ความเคารพนับถือธรรมชาติอย่าไป เห็นว่าเออสิ่งเหล่านี้มันชั่วร้ายแล้วเราก็จะทำความคิดในทางที่ชั่วร้ายตามไม่ได้
ครับ
เราต้องแก้ไขได้เพราะธรรมชาติบางอย่างก็มีผิดพลาดได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับอย่างบางแห่งเนี่ยเราพัฒนาอย่างไรก็ไม่รู้พัฒนาไปพัฒนามา พัฒนามาก็น้ำท่วมกรุง
ครับ
ไม่รู้พัฒนาแบบไหนหลายหลายปีมาแล้วเป็นนับเป็นสิบสิบปีมาพัฒนาตลอดนะ
ครับ
แต่ก็ท่วมทุกปีก็สร้างทุกปี เพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องต้องมีวิธีการอย่างไรบ้างที่จะมาทำให้กรุงเทพเรานี่ไม่มีน้ำขัง
ครับ
นะมันไม่ต้องรอรอน้ำระบาย
ครับ
นะต่อไปจะได้บอกได้เต็มที่เลยโอ้น้ำระบายภายในสิบนาทีภายในครึ่งชั่วโมงอย่างนี้เป็นต้นมันก็เป็นการแก้ไขที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากให้ท่านผู้ว่าชัชชาตินะเห็นท่านก็ทำงานตอนนี้ก็ต้องเอาใจช่วยท่านบ้างนะครับทุกคนต้องเห็นใจบ้างเพราะว่าการจะแก้ไขอะไรบางอย่างนี่มันไม่ใช่ว่าแก้ไขได้เร็ววันเพราะฉะนั้นยิ่งเกี่ยวกับงานแบบที่กรุงเทพของเรานี่มีหลายอย่างที่จะต้องแก้ไขอะไรที่แก้ไขได้เราก็ยินดีด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับใช่ครับก็เรียกว่ารายการในวันนี้นะครับก็เป็นการเหมือนกับท่านอาจารย์ปีนี้อายุเก้าสิบนะฮะก็มาเตือนนะครับมาเตือนนะครับว่าสิ่งที่ควรจะเป็นบรรทัดฐานที่ดีแล้วก็ไม่ผิดศีลธรรมนั้นเนี่ยมีความสำคัญมากเพราะว่าศีลนั้นก็มีมาเป็นเวลา
ครับ
สองพัน กว่าปีแล้วนะครับ
ครับ
ให้คนเราเนี่ยละเว้นบาปนะครับการละเว้นบาปเนี่ยถ้าละเว้นได้ดีกว่าการไปสร้างบุญนะครับเพราะความชั่วมันไม่เกิดใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราเองเนี่ยสร้างแล้วเนี่ยแล้วเกิดเป็นบาปมันก็จะกระทบเป็นไปในวงกว้างนะครับเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายเนี่ยนะครับก็ควรจะต้องเรียกว่าใช้สติให้มากนะครับสติสมาธิปัญญาความรู้ต่างๆก็ต้องพยายามศึกษานะครับทำความเข้าใจให้มากแล้วประเทศชาติเราก็จะได้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับก็เรียกว่า
ครับ ครับ เออยังไงก็แล้วแต่ท่านสินแส ผมก็ยังอดเป็นห่วงไม่ได้ สังคมเราระหว่างนี้ก็มีการเรียกว่าสับสนในเรื่องของข่าวต่างๆ วันหนึ่งก็เปลี่ยนไปอีกวันหนึ่งก็เปลี่ยนแปลง ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรที่จะเป็นในสื่อที่เราจะเชื่อถือได้ เพราะว่าแต่ละสื่อนี่มันก็บางอย่างก็แตกต่างกันไป แต่คิดว่าทุกอย่างนี่ต้องมีที่มาที่ไป ต้องมีเหตุมีผล แล้วก็ทำอย่างไรให้ใช้ตรรกะความคิดที่เป็นเหตุเป็นผลนะที่ที่เขาใช้คำว่า
ครับใช่ครับ
logic นั่นเองนะ logic
ครับ
logical thinking นะครับ เป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราคิดในทางที่มีเหตุมีผล แล้วเราจะแชร์ไปเกี่ยวกับเรื่องใดก็แล้วแต่อย่าเพิ่งไปตื่นเต้นอย่าเพิ่งไปตกใจหรืออย่าเพิ่งไปดีใจเกินควรนะครับ ควรจะไตร่ตรองตรึกตรองก่อน ว่าอันนี้มันถูกต้องแค่ไหนถึงจะแชร์ เพราะฉะนั้นก่อนแชร์ต้องคิดให้ดี เพราะอะไรยังไม่แน่นอน
ครับ
อ่าและขอคิดไปด้วยว่า ผู้ที่คิดที่จะทำอะไรก็ตามทางการเมืองขณะนี้เนี่ยให้คิดถึงประชาชนนะท่านจะทำได้รับความสนับสนุน คิดถึงประชาชนให้มากนะครับ อย่าคิดเห็นว่าแต่พวกตัวเองหรือกลุ่มตัวเองจะต้องประสบความสำเร็จการการตั้งการเมืองขึ้นมาเป็นพรรคก็ดี
ครับ
การตั้งรัฐบาลก็ดีเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องอยู่ในระดับที่จะต้องได้รับการสนับสนุนจากประชาชนทั้งสิ้น เพราะถ้าใครก็แล้วแต่ถ้าเห็นว่าประชาชนเป็นที่พึ่ง ก็ควรจะเห็นว่าประชาชนควรจะได้ประโยชน์อะไรจากการทำอย่างนี้ทุกวันนี้นะครับ
ครับก็รายการวันนี้ก็คงจะต้องยุติด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ